ไอ้หึมมาแล้วพ่อ ไอ้หึมมาแล้วพ่อ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N3F นะครับผม DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราก็มา ทดลองโปรเจกต์สนุกๆโปรเจกต์สุดยอดอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับเป็นเครื่องบินนะครับเครื่องบินเล่นท่านะครับแต่ว่าตัวนี้ จะเป็นเครื่องบินที่สามารถบินถอยหลังขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเวลาบินมาปุ๊บสามารถเบรกปุ๊บอย่างนี้ได้นะครับเวลาทิ้งหัวลงมาปุ๊บสามารถเบรกแล้วก็ยกตัวเองขึ้นไปได้นะครับผม นี่ครับ ก็ได้ทำ YouTube Short ไปแล้วนะครับ2คลิปนะครับก็คือคลิปทดลองชุดไฟกับคลิปทดลองแรงยกในการเนี่ยครับเล่นกลับหัวอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะไปทดลองบินกันจริงๆนะครับผม โอเคครับตัวนี้ชุดไฟนะครับก็เป็น 16 แอมป์นะครับมอเตอร์ก็เป็น 1,500 kV นะครับตัวนี้เป็นชุดไฟที่เหมาะสำหรับ 4D เพราะว่า ลำนี้เป็น 4D ประเภท ESC นะครับผมใช้การกลับทางหมุนที่มอเตอร์นะครับจะมี 4D อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น 4D ประเภทกับพิษใบนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับ ผมจะทำโปรเจกต์นะครับแล้วก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เคยเล่น 4D ด้วยกันนะครับก็หรือมีความสนใจอยากจะเล่นเครื่องบินบังคับแนวเล่นท่าแล้วก็เป็น 4D อย่างนี้นะครับหรือจะเป็น 3D ก็ได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ข้างล่างนะครับผมเรามาปรึกษาพูดคุยกันนะครับผมก็ จะได้มีเพื่อนเล่นกันหลายๆคนสนุกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับน้ำหนักพร้อมบินนะครับรวมแบตเตอรี่3เซลล์แล้วนะครับหนักอยู่ที่แค่ประมาณสัก230 กรัมนะครับผม เท่าที่เคยชั่งนะครับ โอเคครับนี่ครับสปาคาร์บอนสวยงามนะครับ ไปครับไปบินกันครับ
ไม่เยอะไม่นาน โอเคนะ อุ้ยพ่อ หวัดเสียว
ประมาณนี้ครับ
แรงมาก โอ้ฟ้าก็ร้อง
ไอ้หึมมาแล้วพ่อ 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 ลมแรงมากโอเคมากโอเค ปลอดภัยค่ะ
แรงมาก
ปลอดภัยปลอดภัย
นี่ครับผม
ลมมาอู้เลยเนี่ย
ลมแรงลมแรงมากครับโปรเจกต์ 4D ของพี่วัดนะครับผม โอเคครับมาเล่นกันนะครับผมสนุกกันนะครับสาย RC ทุกท่านสวัสดีครับ ครับผมนี่นะครับก็ 4D นะครับผมสามารถบินแล้วเบรกได้ถอยหลังได้มีลมแรงนะครับ โอเคครับก็ มา test ก่อนนะครับนี่ครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบบินกันนะครับ ลมก็แรงนิดนึงเพราะว่าฝนมันจะตกนะครับผม นี่นะครับใบก็เป็นใบเฉพาะนะครับเป็นใบ 4D นะครับผมก็คือเป็นใบพิษหน้าพิษหลังเท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ใบที่เล่น 3D ปกติเนี่ยเวลาเราสั่งรอบถอยหลังใช่ไหมครับจะเป็นรอบกระชากถอยหลังเนี้ยใบมันจะหอนนะครับเพราะว่าพิษมันไม่ได้ โอเคครับผมมันจะได้แค่เวลาถ้าเราใส่ใบปกติมันจะได้แค่บินมาแล้วเบรกนิดๆเบรกไหลๆแต่ถ้าใส่เป็นใบ 4D เฉพาะบินมาจะเบรกได้เลยดึงถอยหลังได้ด้วย เดี๋ยวต้องลองกันดูนะครับแต่ว่าลมแรงมากนะครับตอนนี้แต่คิดว่าน่าจะพอบินได้นะครับผมเพราะว่าก็เป็น 3D 3D ไม่กลัว ไปได้เลยครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ